ครับสวัสดีครับ กับนกหงส์หยกซากุระนะครับ ของฟาร์มบ้านสวนนกสวยนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น สีแฟนซีนะครับเป็นแฟนซีนะครับ ก็ของที่ฟาร์มนะครับวันนี้ก็ออกมา ให้ได้ยนโฉมกันแล้วนะครับ ก็จะพัฒนาต่อนะครับ ก็ดอกหลังก็ค่อนข้างจะพอดูได้เลยนะครับ พอดูได้นะครับผมครับ สวยงามสวยงามนะครับ อาหารดูหมวกเขาสิ อาจิคิว <laughs> น่ารัก <laughs> นะครับ น่ารักมากนะครับ เป็น baby อยู่นะครับ baby baby เนาะ ก็เป็นฟาร์มเล็กๆนะครับอยู่ใน อำเภอหนองกี่นะครับ นะครับ อยู่ห่างจากโรงเรียนบ้านบุกระสังประมาณ ประมาณสามร้อยเมตรนะครับ หาง่ายนะครับฟาร์มบ้านสวนนกสวยนะครับ บ้านบุกระสังนะครับ ตอนนี้ก็หันมา พัฒนา หงส์หยกซากุระ นะครับ เพิ่มอีกหนึ่ง ชนิดนะครับ ก่อนนั้นหน้านั้นก็เป็นหงส์หยกอ่า ฟอลโล่นะครับ ตอนนี้ก็มาทำซากุระ ด้วยนะครับแล้วก็มี ที ซี บี เพิ่มมาอีกหนึ่ง อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็ ชอบในสีสันของนกหงส์หยกนะครับ รักนกสวยงามก็ เสียง แจ้วๆเลยนะครับได้ยินนะครับเนี่ยเสียงเข้าเลยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ หน้าตาบ้องแบวนะครับฝากด้วยนะฝากด้วยนะครับ หน้าตาบ้องแบวมากเลยนี่นี่ ฟาร์มบ้านสวนนกสวยนะครับผม นะครับวันนี้ก็ได้ยนโฉม ลูกของที่ฟาร์มนะครับเป็นซากุระนะครับ สีแฟนซีนะครับ ตอนนี้ก็ให้เกาะโยนโฉมอยู่ที่ต้นมะละกอนะครับ หน้าฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มน้อยๆนะครับของ ชนบทบ้านเมียนะครับ เป็นฟาร์มชื่อฟาร์ม บ้านสวนนกสวยนะครับ อยู่ที่ตำบลบุกสังอำเภอหนองกีจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชนบทบ้านเมียด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม